ไป
เออไป
ไปไปไป
ไป ไป
เอาไปแล้ววะอ๋อทำไมนี้
การหนึ่งการหนึ่ง
ก็ย้ายไปนะเขาไม่คัดให้หรอกจริงๆแล้ว
ถ้าหนูไม่โผล่ฝั่งนู้นด้วย
คานไปพี่คานไป
เป็นคนที่ถ่ายทำแบบ เยี่ยมจริงๆมีรายละเอียด เขาไม่ตัดต่อให้หรอกนะรู้เปล่า
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
พี่หลายมุมเดี๋ยวพี่ต้องลงมาจากข้างล่าง
อ๋อ
พี่ต้องตีลังกาด้วยปะ
ด้วย
พี่ห้อยสลิงลงมาเลยนะหนูอะ
พี่ต้องลงมา ห้าหกเจ็ดแปด
ไม่หัว
สวัสดีค่ะ อลิสค่ะหรือจะเรียกว่าอีวีก็ได้นะคะ
เออ
อีวีมีฉายาก็คือคนกระต่ายนั่นเอง
ทำไมหรอคะทำไมถึงเป็นกระต่าย
ค่ะ ก็ อย่างนี้เนี่ยค่ะ อะไรต่อนะคะลืมไปหมดแล้วค่ะอ๋อนอกจากมีแก้วแล้วนะคะกระต่ายตัวนี้เนี่ยยังชอบช็อกโกแลตมากเลยนะคะ เอ่อไม่ว่าจะไปไหนเนี่ยมีทุกที่ที่มีช็อกโกแลตเนี่ยก็อยู่ได้หมดเลยค่ะ
ให้เป็นพ่อได้นะ
เห็นแบบนี้แล้วอยากเลี้ยงกระต่ายตัวนี้ไหมคะ ยังไงก็ขอฝากอลิสนะคะแล้วก็ก้าวที่ อ่า
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า
ถูกต้องค่ะฝากติดตามไปด้วยนะคะ ไม่ต้องยีด้วยตอนจบ
งง
โอ้ย แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขแล้วก็อยู่กับอลิสไปนานๆนะคะ
เย้
เย้